โอ้ยครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้อาหารตะขาบนะครับ ตะขาบที่ผมเลี้ยงไว้ก็มีทั้งหมด สี่ตัวนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ผมจะใช้เลดลันนะครับ เป็นตัวล่อครับ เขากำลังกินอยู่นะครับ นะครับ เขาเจอตัวใหม่แล้วเขาจะทำยังไงครับ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โหครับ เขาหวงมากเลยครับ เขาพยายามนะครับ ดึง แมลงครับ ดูนะครับ ขนาดที่ผมเลี้ยงเอาไว้นะครับ อื้อหือ เหมือน เหมือนปลาเลยนะครับ ใครคิดจะเลี้ยงตะขาบนะครับ ต้องมีความระมัดระวังนะครับ เพราะพิษของตะขาบนี่ ร้ายแรงมากนะครับ บางคนแพ้หนึ่งกับไปนอนโรงพยาบาลเลยนะครับ มันจะปวดครับ แผลใหญ่ครับ เลือดออกเยอะครับ ปวดทั้งคืนนะครับ นี่ครับ <coughs> เดี๋ยวเราลองเอานี้ไปดึงกันต่อนะครับ แล้วเขาจะทำไงต่อครับ เขากินกำลังอย่างจะสนุกเลยครับ เขากินกันอย่างมันอร่อยเลยครับ เหมือนบุฟเฟ่หมูกระทะเลยครับ เรามาดูอีกตัวนะครับ ตัวนี้สวยนะครับ ตัวนี้หัวแดงครับ ใหญ่ครับ ดำมากเลยนะครับ นี่เขากำลังหลับอยู่นะครับ มูพับแล้วครับ พับแล้วครับ โอ้ยเขาเขาลากขึ้นครับ โอ้โหเขาดันครับ โอ้เขาหลุดไปเลยครับ หลุดไปเลยนะครับ เขาพยายามหนีนะครับ นี่นะครับ ต้องมีความระมัดระวังนะครับ ตัวนี้นะครับ กินโหดมากครับ นี่นะครับ พาไปนอนกอดเลยครับ ตัวนี้สวยนะครับ ตะขาบครับ ดำมับครับ หัวแดงครับ คนละชนิดชนิดกันนะครับกับตัวนั้นครับ ตะขาบเมืองไทยนะครับ ดูความแตกต่างครับ มาดูตัวที่สามกันนะครับ ตัวที่สามนี้เขากินอาหารหมดแล้วครับ ตัวนี้ตัวเล็กครับ นี่ครับ เราลองไปแย่งเขาดูนะครับ นี่นะจะเป็นแมลงสาบเรดรันต่างประเทศนี่นะครับที่ผมใช้เป็นอาหารให้เขากินนะครับ เดี๋ยวเราลองแย่งอาหารเขาดูครับ